เขียวห้าง
กราบสบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สองบ่เปลี่ยนมันนาเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่เมืองสูมักแขวงจำปาสักคือเก่าพี่น้องบ่ได้ไปทางใดหรอก ตอนนี้เฮาก็สิทำการ
บ่ถูก
เฮาสิเฮ็ดเตาเผาถ่านเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็
จะมาคิดไง
เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งเนาะตอนนี้น้องก็กำลัง
จะมาคิด
เกี่ยนใหม่อยู่เนาะให้มันเสมอ ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้อง
ครับโบชีไข่น้ำเด้อ อย่าบอกได้
เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปกันเลย
ธุรกิจ ธุรกิจไง
ตามแล้วนี่ขนาดได้นี่
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเกียนใหม่อยู่
โอ้ยขึ้นสกูกูบ่ได้
นี่
ยืนขับเอวอยู่หั่นแหละ
โอ้ยรอซะ
<coughs> บ่ได้นี่อย่ามองแม่
สมุนกับมานำเลย
เดี๋ยวก็สอง
สองทอนเดี๋ยวนะเนาะ
ไหลเข้าทอนเลย
สูงแห่งปวดหัว
ไม่เอาไปเหรอ
ไปมาบ่เต็มเต็มเตาเลย
เอาลงอีกนะเอาเครื่องก็ได้แบ่งเครื่องไปด้วย ตัดใหม่อีกเอาอีก นี่นี่เอาเพียงนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เอาเพียงนี้เอาเพียงนี้แหละ
ตอนนั้นมันได้ยาวนะ
ตอนใจกลาง
ใส่กลางอะไรทั้ง
ก็ตรงกันเลย นั่นเลย
โอ้ สามของ เด็กใหม่แม่เขาไหนนั่นแหละ
ว่า
นี่เนาะพี่น้อง
ว่า คือ
อันนี้เตาเขาเตาอีพอเฮ็ดปีเดียวเนาะ
นี่จะเห็นสาวหัว เดี๋ยวว่าพาสาวมาเบิ่งเด้อ
เตาเป็นเฮ็ดปีเดียวมันพังลงเบิดเดี๋ยวเขาสิก่อใหม่
สาวมาเบิ่งเด้อ
ก่อขึ้นใหม่เนาะ
เว้ย
นี่เขาก็สิกระทำการเผา
จะเห็นสาวเหรอ เออ
เขาไปก่อกับเพชรสาว
เดี๋ยวว่าพาสาวมาเบิ่งเมื่อคืนเด้อ สาวบ่าวไปพาไป
ฝนสิตกบ่ว่ามื้อนี้
เต้าเป็น
ก็เขิมครับ
อืม
ที่สร้างมันดิ ตักน้ำมาแต่ห้วยมันพี่น้อง
ได้
เก้าแล้วมั้ง
ได้
ในฟุยซักใส่ฟุยไง
ฝากส่งเลยเด้อ
สองอย่าง
ของยูทูบเข้า เอาละมัน พอละให้บาท
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮากะ เอาฟืนลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็รอแต่ เอาเฟืองมาใส่เนาะ นี่ อาจสิบ่งามปานใดเนาะถ้าเบิ่งตอนก่อแล้วเนาะ อันนี้คือเอาฟืนลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ นี่เอาเฟืองมาโผล่ ตอนนี้เอาเฟืองเสียเฟืองมาใส่เนาะ เอาใส่เลยเนาะ เฟืองโผล่แล้วเขาก็สิเหยียบขี้ต้มเอาขี้ต้ม เปลือกขึ้นเดี๋ยวเวลากินข้าวแล้วตอนนี้มันก็ส่งเวลาเป็นเที่ยงพอดีเนาะ อยู่ในช่วงเที่ยงพอดี ใส่ซีหนาๆนี่ก็ได้เฟือง ทั้งหัวใส่ได้หลายหรอกทั้งหัวใส่หนาๆหรอก เพราะว่าไม้เฮามันบ่เสมอ เตาเก่าเนาะ แต่เป็นเฮ็ดแต่ปีเดียวเนาะพี่น้อง พอดีมันพังเขาก็มาเฮ็ดใหม่ อันนี้ ตอนนี้เขาก็มักน้ำไว้อยู่มักขี้ต้มไว้ นี่เนาะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเขาก็มาเหยียบแล้วก็เปื้อเลย น้ำมักขี้ต้มไว้ แล้ว พุ่นเนาะ ดีว่ามีเฟืองไก่ๆเนาะพี่น้อง น้องคนเฟืองมาใส่ เฟืองเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ลายพะโล มาลายขนาด เอาถิ่นเสื้อเถิงให้มันหมด ทั้งหัวใส่ทั้งหัวมันหมด หัวสงสัยหนาๆเนี่ยเพราะว่า ฝืนเขามันบ่เสมอ ใส่ทั้ง คมมึงมันได้มันลุก เออ เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวเขาก็มาแป้ง สำนีก็เป็นการที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะ ถือว่าแล้วไปหนึ่ง หนึ่งขั้นตอนเนาะ ก็ถือว่าแล้วไปอีกหนึ่งขั้นตอนตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็สิไปกินข้าวกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรา สิมาถ่ายให้เบิ่งตอนเราเปื้อเตาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮากะ กินข้าวแล้วแล้วเนาะตอนนี้เฮากะสิมาเหยียบ เหยียบดินเปื้อเตาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าวิธีการของมันเป็นจังไดเนาะ ตอนนี้เราก็สิเหยียบเนาะ ซับๆมันตัว เหยียบอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปเปื้อเตาเนาะ เหนียวเหนียว ก็ยังบ่ได้มันไดนะบ่ได้มันไดเนาะนี่ก็แล้ว ดินขี้ตมเนาะพี่น้อง
ใช่หลำใช่
นี่เนาะพี่น้องกำลังเหยียบอยู่ เหยียบมันได้ที่แล้วก็ คุบมาเปื้อ เหยียบดินขึ้นหน่อย อืมดินเหยียบดินขึ้นหน่อย จะบ่เด่นน้ำบ่ เอียงเออเออแปลว่าหยังเออว่าแปลว่าเด่นหรือบ่เด่น เอาเอาสิน้ำ น้ำยังมีออก แล้วก็ปาดปักตีนเจ้าของ เนี่ยแห้งแล้วมั้งก็ว่า เขาว่ามันเหนียวเหนียวแห้งเออมันอันนี้แห้งมันแล้วแห้งมาจาก เขาบ้านเนาะพี่น้องบ่ได้ไปหาเงินสิได้ก็สิแหละเผาถ่านเผาถ่านดังแล้วก็ ปลูกให้ปลูกสวน ปลูกให้ปลูกสวนปลูกพอได้ กินหมากถั่วหมากคุหมาก หมากถั่วหมากกระโพดดอกพริกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเฮาสิพาเลาะหวยเบิ่งจักมื้อเนาะ เขาเจ้าปลูกตามเลาะตามสายหัว หวยนี่นี่นี่ก็สิเป็นหวยได้นี่ น่าสิพาย่างไปเบิ่งหน่อยนะ ที่เขาเฮ็ดนี่เฮ็ด เหยียบเต้าขางหวยเนาะ นี่กอไผ่สังไผ่พี่เนาะ กอไผ่ร้ายได้แถวนี้ เขาจะปลูกกอไผ่ร้ายคืออย่างแถวนี้ นี่ นี่ทั้งรวมนี่ก็เป็นน้ำหวยทางทางรถขึ้นเนาะที่เขาค้นเขาขึ้น ค้นเขาเมื่อบาน เดี๋ยวเขาเห็ดหัว เดี๋ยวเขาสิพาเลาะเบิ่งเจ้ามือ นี่น้ำหวย เลิกเติบอยู่ได้นี่ ตกลงไปนี่ก็เจ็บเติบอยู่ น้ำอยู่ดมมีป่าอยู่ป่ามีแต่ป่าหน่อยๆเนาะ ก็ไผ่สังไผ่ค่อนข้างเสียดายอยู่แถวนี้หลายขนาด อันผู้มันสิอัดบ่เลยนี่ นี่ก็สีเดิมทำการเปื้อแล้วเนาะ ย่อก็จะสีเดิมแล้วได้เนี่ย ปึ๊บ เนี่ยเนาะยัดลงไป ให้มันโผล่ออกมา ตัวนี้ก็เปื้อตามตัวเก่าไปเลย
เดี๋ยวมันตกลง
เดี๋ยวแห้งเลย เดี๋ยวแห้งเลยโยดเลย
อืม
เดี๋ยวขับเจ้าเนี่ย ผีได้ผีได้
แต่ตำยังบอก
ฮะ
บอก แต่นี่ตำยัง บอก
เนี่ย
แต่ตำตำยัง
ดินขี้ต้ม
ไม่ต้อง
เติมเลย จะได้เปียงมาละเสือ
ยกเหยียบเลย
อืม
ขุดให้มันพงๆจังหน่อยนะมันมันเดี๋ยวให้ มันเอาดินโพงขึ้นมาหลายๆแล้วแห้งแล้วมันสิโยด เห็นบ่ตั้งบ่อยู่
แต่ตำมันยังบ่
โอเคนะพี่น้องตอนนี้ก็ใกล้แล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เห็นทีแนมเห็นเฟืองอยู่ อันนี้ยังไม่ทันได้แปลงเนาะ อันนี้คือ โพะขี้ดินทรายโพะขี้ดินทรายไป อันนี้มันแล้วแห้งเลยนี่ขี้ดินมันแล้วแห้ง
เดี๋ยวจ้ะ มันเขากันที่นี่ที่ดิน
มาร์กไว้ก่อนข้าวนึง บัดอันนั้นมันสิแตกฮะ น้ำซิดๆใส่เพิ่นนิดหน่อยดิ เดี๋ยวไปเทเลยเอามือจุ่มซิดๆใส่ นี่เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ พอใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิเป็นแบบนั้นเนาะ มันก็สิเกี่ยงประมาณนั้น ดูบไปดูบมาเนาะ เตาน้อยๆเนาะพี่น้องประมาณ ประมาณสิบกระสอบนี่แหละ ประมาณสิบสอบเป็นฐานแล้ว มันคุ้มแนวขุด ขนาดว่าเตาน้อยๆได้นี่ก็ยังลงเลิกเติบ เลิกพอสมควรอยู่เด้ บ่ได้ฟันนี่จ้ะ
โอเค
แล้ว เดี๋ยวหน่อยหนึ่งเนาะ โพะใส่แห้งแล้วนะ โอ้ยอาจจะดุมนี่ก็บ่นี่ยังไปโยนให้มันเลอะอีก เฟืองย่อยออกมา
ได้เลยเดี๋ยวพูดภาษา
เขาใส่แต่ลมขึ้นอันนี้ใส่แต่เทิงลงมา มันโยดลงมาเลยใส่แต่เทิงลงมา มันหลุดเฟืองลงมา มันต้องเต็งแต่ลมขึ้นไปเลยเฟืองมันจะประโยชน์ลง บ่ได้ไปใส่นะพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกสิได้ก็นี่แหละเผาถ่าน
ธุรกิจ
พอแล้ว อันนี้คือธุรกิจครอบครัวเนาะ <laughs> อันนี้คือธุรกิจครอบครัวพี่น้อง
เขาถามขาย
<laughs> เผาถ่านขาย
อะไรเงี้ยเซลฟี่กินอยู่
เออ บ่ได้มีเงินเติมเน็ตโทรศัพท์เนาะบ่มีเงินเติมเน็ตโทรศัพท์เนาะ <laughs> มีเงินเติมเน็ตลงคลิปแล้วพี่น้อง ได้หาพันสิบพันก็เอา สิบพันก็เติมเน็ตได้สามวันเนาะสิบพันกีบสิบพันกีบเป็นเงินบาทเท่าใดเนาะ ร้อยหนึ่งมันก็ถือเศร้า สามพันห้าสิบ หรือว่าสองหมื่นสามห้าสิบ เทิงนี้ก่อนเอามันสุดก่อนเดี๋ยวค่อยแปลงมัน
คืองามแท้ บกตะวัน
งามแต่ว่าเดี๋ยวเราสิแปลงกันแล้วเลยเด้เนี่ย ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเป็น รูปร่างก็จะออกคล้ายๆกับทรงหลังเตาจังหน่อยเนาะพี่น้อง นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือแปลวควันเนาะ แปลวควันมันจะมีสามแปลวเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้นี่แปลวที่สองเนาะ แปลวที่หนึ่งอยู่พุ่น อันนี้นี่แปลวที่สอง อันนี้แปลวที่สามเนาะ นี่แปลวที่สาม นี่ บ่งามเนาะเห็ดเอาเห็ดบ่ค่อยงามมันได ได้กะพอได้เผาถ่านดังได้ดังกะพอแล้ว เอาบ่เอาบ่เน้นความงามเนาะ เอามาให้เบิ่งทั้งปาก ปากจูดเนาะ นี่ก็คือทั้งปากจูด เอามือเอามือ นี่อันนี้คือทั้งปากจูดเนาะพี่น้อง นี่จูดไฟ ฟึบ ปากจูดอยู่นี่ เดี๋ยวมืออื่นเขากะสิได้จูดแล้วเนาะ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ ไปพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี